ทางขวามือของผมนะครับ ในส่วนของพนักงานเทศบาลนะครับจะ
ฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระผมขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอเถินประธานในพิธี
แวดล้อมโลก ประจำปีพุทธศักราช 2555 ซึ่งเป็น สีประจำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่งในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งพวกเรานั้น ต้อง
ผู้บริหารสถานศึกษาตลอดจนผู้นำชุมชน
ท่านจะเป็นป่าเพราะนั้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ของเราทรงมีพระชนมายุ ครบ 80 พรรษา ในวันที่ 12
ครั้งนี้นะครับ อย่างน้อยนะครับเราก็ได้จดจำในวันนี้ครับในนามของเทศบาลตำบลล้อมแรดและคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับตลอดจนเข้าเจ้าของสถานงานกิจกรรมในช่วงบ่ายนะครับซึ่งกิจกรรมในช่วงบ่ายก็ยังมีมินิมาราธอนกันในช่วงบ่ายด้วยนะครับในช่วงบ่ายครับเราจะได้
เป็นต้นไปนะครับก็จะมีกิจกรรมที่เราจะรับลงทะเบียนครับสำหรับ
มีการแข่งขันนะครับเดินวิ่งมินิมาราธอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรา